ครที่จะซื้อให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ มาครับวันนี้มารีวิวนะครับคู่นี้นะครับ Adidas เอฟ ห้าสิบ นะครับใช้งานจริงๆเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างนะครับอันดับแรกมาดูสภาพก่อนเลยนี่สภาพของตัวรองเท้าครับไอเตะทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับเลอะจะประมาณนี้ครับอันนี้คือเตะทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียมนะครับผมอันดับแรกที่ชอบเลยนะครับก็คือน้ำหนัก กลางๆไม่เบามากนะครับแล้วก็ชุดพื้นชุดพื้นนี้สามารถใช้ได้ทั้ง หญ้าเทียมแล้วก็หญ้าจริงเลยนะครับผมลอง test ทั้งสองสนามแล้วนะครับไม่ลื่นชุดพื้นเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ Sprint Wave นะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงนะครับแต่ไม่ถึงขั้นพวก Strike Skin พวกนั้นนะครับตรงนี้ดีนะครับเวลาใส่แล้วพอดีเลยนะครับกระชับเพราะว่ามันมันจะติดกับตัวรองเท้าไปเลยแบบนี้นะครับเวลาที่ใส่แล้วเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยนะครับข้อเสียที่เจอก็ dead space บริเวณนี้นะครับเวลารัดเชือกแล้วเนี่ยยังพอมีช่องว่างอยู่บริเวณนี้บ้างตรงนี้ที่มันสูงเกินไปสามชุดพื้นเนี่ยชุดพื้น Comfort เนี่ยจะมีความหนามากกว่านะครับเวลาที่ผมใส่ชุดพื้น Speed เนี่ยจะรู้สึกสะท้านเท้าบริเวณนี้ครับฝ่าเท้าด้านหน้ารู้สึกว่ามันบางเกินไปนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนมาเป็นชุดพื้นแบบ Comfort เนี่ยก็รู้สึกนุ่มเท้ามากขึ้นอันนี้คือใช้จริงนะใครที่จะซื้อให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปตัดสินใจซื้อกันนะครับสำหรับ Adidas เอฟ ห้าสิบ ตัวนี้ครับ